และธรรมชาติเหล่านี้มีอะไรบ้างรูปหนึ่งน้ำสี่นะรวมเป็นห้าตัวห้าตัวมันทำงานยังไงอ่าหนึ่งตัวมันไปตั้งอาศัยในสี่ตัวนี้นะหนึ่งตัวนี้หนึ่งตัวนี้เรียกว่าจิตหรือวิญ,ญญาณหรือผู้รู้เนี่ยนะไปตั้งในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างการรับรู้สี่ธาตุนี้จึงเกิดขึ้นและการรู้รับรู้เราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลีป่ยนมาอยู่อย่างนี้อื พุทเจ้าเรียกธรรมชาติที่เข้ามายึดติดห้าธรรมชาติเนี่ยเรียกว่าสัตว์สัตสับแสงของพระองค์เนี่ยจะใช้คําว่าสัตตาบ้างสัตตาบ้างสัตโตหรือสัตตานังมันมีธรรมชาติอันหนึ่งเนี่ยเข้ามายึดติดห้าธรรมชาตินี้ธรรมชาติเนี่ยเป็นธรรมชาติที่จริงๆแล้วไม่ตายเพราะมันไม่เคยดับ แต่ไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลาเลยนั้นถ้าเราสังเกตไปเรื่อยๆสังเกตการเกิดดับไปเรื่อยๆเราจะรู้อริสสัตสีข้อที่สี่คือมักผลทางเข้าสู่ความไม่ตายนั่งดูไปดูไปดูไปเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับไปเรื่อยๆถามว่าประโยชน์อะไรปัญญาอะไรจะได้ครูเจ้าอุปมากับสาวกอย่างนี้ ท่านก็ถามสาวกวเธอเห็นคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมาสาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมาสาวกบอกไม่เห็นรู้สึกเลยพระเจ้าบอกอทําไมไม่รู้สึกละ่ะสาวกอกก็นั้นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราถูกต้องไหมง่ายๆตอบง่ายๆอย่างนี้แหละก็มันกิ่งไม้ไม่ใช่เราพระเจ้าบอกนั่นแหละถูกต้อง ทำยังไงปัญญาตรงนี้จะเกิดปัญญาตรงนี้จะเกิดเพราะการเห็นการเกิดการดับถ้าโยมสังเกตทั้งวันสังเกตสุขทุกขอย่างเดียวก็ได้เวทนาซึ่งเรียกว่าเวทนาใช่ไหมสุขเกิดมาปุ๊บให้เฝ้าดูว่ามันดับเมื่อไหร่มันอยู่ตลอดไหมมันดับปุ๊บเราเห็นทุกเกิดมาปุ๊บมันดับปุ๊บเราเห็น คอยเฝ้าดูสุขทุกเกิดดับอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆต่อไปยมจะมีปัญญาเวลาสุขเกิดมาแล้วเวลาสุขดับไปยมตายไปพร้อมกับสุขไหมไม่ได้ตายเรายังอยู่ใช่ไหมเรายังมองมันอยู่ใช่ไหมแต่สุขก็หายไปแล้วใช่ไหมแต่เราก็ยังอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เจอทุกข์อีกแล้วทุกข์ก็ตั้งอยู่แล้วทุกข์ก็หายไปแต่เราก็ไม่ได้ตายไปพร้อมกับทุกข์ใช่ไหมอ่าหลักการเดียวกัน เราเห็นกิ่งไม้ใบไม้ตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้ใบไม้ถูกเผาจนเหลือขี้เท่าแตกสลายเห็นกิ่งไม้ตั้งแต่เป็นกิ่งไม้จนกระทั่งหายไปเราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตคนละตัวกันจริงไหมดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราสังเกตเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอย่างนี้เรื่อยๆคนนั้นจะเกิดปัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นปัญญาที่จะถอนความยึดมั่นออกจากสิ่งสิ่งนั้นท่านี้สิ่งสิ่งนั้นพระศาสดาไม่ได้ให้เราสังเกตแค่กิ่งไม้ให้สังเกตลูกตาเราหูเราจมูกลิ้น กายแล้วก็ใจซึ่งเรากำลังคิดว่าตาของเราหูของเราใจของเราก็เลยให้สังเกตว่ามันมีการเกิดการดับไหมแล้วเราตายไปพร้อมกับมันหรือเปล่าในขณะที่เราสังเกตตรงเนี้ยจึงต้องทำให้มากจเจริญให้มากแล้วปัญญาตรงเนี้ยจึงจะเกิดขึ้นนะเราจะรู้เลยว่าโอ้ตาไม่ใช่ของเรา ถ้าตาของเราอย่าให้ตาเสื่อมนะทำได้ไหมไม่ได้อย่าให้หูเสื่อมนะให้ใจคงที่นะใจอย่าเปลี่ยนนะยมพยายามเอาใจมาอยู่กับลมตลอดใช่ไหมมันเชื่อยมไหมไม่เชื่อแพรบไปละแพรบไปละเอาลองบังคับมันเต็มที่เลยใจอย่าไปไหนนะหรือพูดกับมันดีๆก็ได้นะมันก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีใช่ไหม แล้วยมบกใจของฉันนี่มันใช่ของฉันไหมเนี่ยเริ่มมีปัญญาว่าไม่ใช่แล้วใช่ไหมเออแล้วเราจะอยู่กับธรรมชาติเหล่านี้ยังไงนะจะจัดการมันยังไงจะถอนความยึดมั่นยังไงอืมนี่แหละอ่าเริ่มเห็นภาพรวมคร่าวๆถ้าเราเข้าใจอย่างเนี้ยเราจะรู้ว่าถ้าเราถอนความยึดมั่นจากห้าธรรมชาตินี้ได้ เราจะเข้าถึงธรรมชาติของของผู้ที่เข้าไปยึดซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมของพวกเราทุกคนที่มีอยู่แล้วนะซึ่งธรรมชาติเนี้ยไม่เคยเกิดดับให้เราเห็นเลยมันมีตลอดเพราะมันเป็นคนเห็นไอ้ห้าตัวนี้เกิดดับใช่ไหมดงั้นตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เกิดดับเลยอ่ะอันนี้เขาคล้าวเนี่ยภาพรวมใหญ่ๆประมาณนี้นะ่ะ ดังนั้นการรู้อรเลสัตสีคือสัมมาทิฏฐิในมัทแปดข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นประมาณนี้บอกเข้าใจไ้ไว้ทุกสมุทยัยนิโรธมัคสัจจาความจริงสี่ประการนี้ผู้เจ้าบอกจำเป็นที่สุดของชีวิตเลยที่เกิดมาแล้วควรรู้ยมรู้อะไรก็ตามในโลกเนี่ยนะ รู้แล้วก็ยังแก้ปัญหาเรื่องตายไม่ได้ก็แก่เจ็บตายอยู่ดีแต่รู้สี่ข้อนี้พุทเจ้าบอกสุดยอดนะจะทำให้คนคนนั้นเข้าถึงความไม่ตายได้ด้วยตนเองไม่ต้องอาศัยใครอย่างนี้อตอนนี้ในข้อที่ 2, สองสัมมาสังกปะสัมมาสังกปะคือคิดชอบหรือคิดถูกต้อง นะคิดถูกต้องคิดยังไงพระเจ้าบอกว่าถ้าเธอจะวิตกหรือเธอจะคิดอย่าคิดเรื่องเลวรามอย่าคิดเรื่องพยาบาทอย่าคิดเรื่องเบียดเบียนนะให้คิดในเรื่องการหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียนหลีกออกจากกามคือลายความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมที่น่ารักใคร่น่าปราถนาน่าพอใจแต่เราสามารถอยู่กับมันได้ตลอดไหมไม่ตลอดนี่มันคือปัญหาดังนั้นถ้าธรรมที่น่ารักใคร่หน่าปราถนาน่าพอใจในโลกเราได้มาแล้วแล้วเราอยู่กับมันได้ตลอดพระเจ้าก็เอา แต่เนื่องจากสุขในโลกเนี่ยไม่ถาวรน,นี่คือปัญหาสุขจากการกินถาวรไหมพอกินอิ่มก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมอ่าก็ไม่ไหวละฟังเพลงนานๆก็เบื่อนะฟังทั้งวันตลอด24ชั่วโมงตลอดเจวันเจคืน,นะมะั้ยห้ามหยุดเลยไม่ไหวเอียนเหมือนกันนะนั้นั้นสุขทางอายตนะเนี่ย เป็นของร้อนเวลาไม่มีก็อยากได้แต่พอมีมากแล้วก็เบื่ออีกไม่รู้จะจัดการยังไงกับมันนะนี่เป็นปัญหานะพระเจ้าจะบอกมันเป็นของร้อนนัเราก็อยากจะสแสวงหาสุขแต่พอได้แล้วก็เบื่ออีกกินอาหารอร่อยอร่อยนะพอกินแล้วก็หมดอร่อยแล้ว ถ้าคิดว่าอันนี้อร่อยนะยมกินทุกวันนะดูซิจะเบื่อไหมเบื่อนะอะไรที่ว่าอร่อยนะกินทุกวันเลยนะไม่หยุดเลยไม่เปลี่ยนอย่าเปลี่ยนวันนี้กินอันนี้ไปหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนเลยเริ่มเอียนละไม่ไหวไหมนะนั้นทุกอย่างในโลกมีการเปลี่ยนแปลงหมดแม้ใจเราจะบอกโอ้โหอันเนี้ยเลิศอันน,น,น,นี้ดีที่สุดเยี่ยมยอดใจเรายังเปลี่ยนเลยแล้วยมว่าใจคนอื่นจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเหมือนกันเหมือนกันทั่วโลกธาตุนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นสัจจะความจริงที่ไม่จำกัดเชื้อชาติวันนะตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวยไกลจะนับถืออะไรเชื่อแบบไหนความจริงนี้เหมือนกันหมดทั่วโลกธาตุเห็นนะซึ่งโยมสามารถรู้ได้เลยว่าฝรั่งก็มีเหมือนเราจริงไหมอ คนจีนก็มีคนเขเมรก็มีเหมือนเราคนลาวก็มีเหมือน